พี่ๆครับ ผมกำลังจะพูดถึงบุคคลประเภทหนึ่ง เป็นคนพูดจาซาบซึ้ง คิดไม่ถึงจนเราต้องตายใจ คนพวกนี้ต่อหน้าทำดี ลับหลังมีแต่ทำลาย และนี่คืออุปนิสัยอันน่ารังเกียจของคนเหล่านี้ พอมีปัญหาเรื่องใหญ่ มัวไปมุดหัวอยู่ที่ไหน ไม่เคยพูดจาคำใด แล้วกลายเป็นคำนั้น ไปหลบอยู่หลังคนอื่น ระวังจะได้ล้มทั้งยืน เข้ามาเข้ามาอย่าขัดขืน ไอ้หมาลอบกัด มาวัดกันให้รู้ไป น้ำลายคุณกับหัวใจ คุณกับผม ใครจะแน่กว่า ไอ้หมาลอบกัด มาวัดกันให้รู้ไป ว่าสุดท้าย ใครจะชั่วดี พี่ๆครับ บุคคลที่กำลังจะพูดถึง อาจจะเป็นคนที่อยู่ข้างๆตัวคุณ และอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักด้วยเช่นกัน เพลงเพลงนี้ไม่มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องการเมือง และเรื่องใดๆทั้งสิ้น เพลงนี้เป็นเพียงความในใจของคนที่ถูกกลั่นแกล้งและใส่ร้ายป้ายสี พอมีปัญหาเรื่องใหญ่ มัวไปมุดหัวอยู่ที่ไหน ไม่เคยพูดจาคำใด แล้วกลายเป็นคำนั้น ไปหลบอยู่หลังคนอื่น ระวังจะล้มทั้งยืน เข้ามาเข้ามาอย่าขัดขืน ไอ้หมาลอบกัด มาวัดกันให้รู้ไป น้ำลายคุณกับหัวใจ คุณกับผม ใครจะแน่กว่า ไอ้หมาลอบกัด มาวัดกันให้รู้ไป ว่าสุดท้าย ใครจะชั่วดี ไอ้หมาลอบกัดมาวัดกันให้รู้ไปน้ำลายคุณกับหัวใจ คุณกับผม ใครจะแน่กว่า ไอ้หมาลอบกัด มาวัดกันให้รู้ไป ว่าสุดท้าย ใครจะชั่วดี